ช่วงของคนดัง On Stage วันนี้นะครับผมพาสรุปซะหน่อยนะฮะว่าในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้นนะครับมีภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้างครับที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google นั่นเองครับวันนี้เนี่ยจัดมาให้ ห้า อันดับด้วยกันครับบอกเลยครับว่าสนุกมากๆเลยทีเดียว เริ่มกันที่อันดับหนึ่งนะฮะตกเป็นของบาร์บี้นั่นเองครับผมหนังที่สร้างกระแสสุดปังรันไปในทุกวงการครับผมทั้งของเล่นเสื้อผ้าเครื่องสำอาง สร้างรายได้มหาศาล อันดับ สอง ครับผมนั่นก็คือ Oppenheimer กับภาพยนตร์แอคชั่นแนวประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองฮะที่เป็นนักฟิสิกส์ผู้พยายามจะสร้างระเบิดปรมาณูในช่วงของสภาวะสงครามนั่นเองครับมาต่อที่อันดับ สาม ครับผมนั่นก็คือ Jawan หนังแอคชั่นระทึกขวัญจากอินเดียที่นำแสดงโดยชารุขข่านซุปตาร์ที่กลับมาทวงบัลลังก์ราชาบอลลีวูด อันดับที่ สี่ นะฮะ ตกเป็นของ Sound of Freedom ครับ บอกเล่าเรื่องราวของทิมบอลดาร์ดอดีตเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่ลาออกจากงานในฐานะสายลับพิเศษ ที่มีการสืบสวนสอบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ เพื่อช่วยเด็กๆ จากแก๊งค้ามนุษย์ และอันดับ ห้า ฮะ กับ John Wick Chapter สี่ แรงกว่านรก สี่ นั่นเองครับ หลังจากที่ถูกสภาสูงตั้งค่าหัวตามล่า เขาต้องพยายามเอาตัวรอดทุกวิถีทาง หนทางรอดเดียวจำเป็นต้องกลับมาเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่รอเขาอยู่